ช่วงการปิดการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นคำเฉลยแล้วล่ะครับสำหรับดีลซื้อบิ๊กล็อตขนาดใหญ่
ค่ะ
แล้วข่าวลือที่ลือกันหนาหูเหลือเกินว่ากลุ่ม King Power จะไปซื้อ แอร์เอเชีย ลือมาเป็นเดือนๆผู้บริหารบอกตอบอ้อมแอมอ้อมแอมวันนี้ชัดแล้วว่าซื้อ
ซื้อแล้วซื้อจริงนะคะและจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของ
ครับ
แอร์เอเชีย ด้วยนะคะกลุ่ม
ครับ
King Power หรือคุณวิชัยศรีวัฒนประภานี่แหละค่ะวันนี้ทางคุณธรรศพลฐ์เบลเบลนะคะ ซี อี โอ ของ Asia Aviation หรือว่าสายการบิน แอร์เอเชีย แถลงด้วยตนเองเลย
ครับ
ว่าได้ขายหุ้น เอ เอ วี ให้กับคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะคะที่เป็นประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power รวมถึงสมาชิกครอบครัวของคุณวิชัยด้วย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านหุ้นที่ราคาเฉลี่ย สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะคูณกันก็ทำการซื้อบิ๊กล็อตในวันนี้ในตลาดหลักทรัพย์ถึง เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทค่ะซึ่งราคาหุ้นที่ สี่บาทยี่สิบ นี้ก็ต่ำกว่าราคาปิดที่ตลาด หก บาทนะคะเพราะหลังจากมีข่าวนี้มาก็ทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงกว่านี่แหละค่ะนั่นทำให้คุณวิชัยและครอบครัวนะคะสัดส่วนถือหุ้นประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แทนกลุ่มคุณธรรศพลฐ์ทันทีด้วย
ครับ
แล้ววันพรุ่งนี้ติดตามให้ดีนะคะมีการแถลงข่าวจากกลุ่ม King Power เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็คาดว่าจะเป็นเรื่องการเข้ามาถือหุ้นใน แอร์เอเชีย และแผนธุรกิจหลังจากนี้ค่ะแน่นอนว่าตามกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์นะคะการซื้อขายรายการครั้งใหญ่ซึ่งเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทำ Tender Offer นะคะหรือว่าตั้งโต๊ะทำคำเสนอซื้อจากผู้ถือหุ้นเป็นการทั่วไปเพราะว่านี่
ครับ
เปลี่ยนแปลงสัดส่วนการถือหุ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะมีผลต่อทิศทางบริษัทแน่นอนค่ะนี่ก็เป็นข่าวสรุปมาในช่วงวันนี้และที่สำคัญ
อืม ครับ
ห้าโมงครึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเปลี่ยนเก้าอี้ตัวกรรมการ
เปลี่ยนแล้วเหรอฮะ
บริหารแล้วก็มีคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาและคุณอภิเชษฐ์นะคะซึ่งเป็นลูกชายทั้งสองคนของคุณวิชัยมานั่งในตำแหน่งกรรมการของ เอ เอ วี แล้วด้วยค่ะ
ครับชัดเจนแล้วนะครับคำถามก็คือ แอร์เอเชีย ภายใต้การบริหารของ King Power จะเป็นยังไงอีกคำถามที่น่าจับตาเหลือเกินครับคือชื่อของคุณธรรศพลฐ์จากนี้จะไปอยู่ในอุตสาหกรรมไหนหรือเวทีไหนต่อไป
ค่ะ อุตส่าห์เป็นคนปลุกปั้น แอร์เอเชียไทยแลนด์มานะคะ
ครับ